จะช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟเรียนรู้ให้เข้าใจอนาคตไกลแน่นอน ช่างก่อสร้างช่างอิเล็กช่างเชื่อมไม่เดือดร้อนเกษตรสัมพันธ์ยังมีฉันและเธอ สาวพาณิชย์ก็ไม่ต้องไปคิดมาก บัญชีอาจจะยากปวดหัวสักนิดหนึ่ง คหกรรมการตลาดยังคิดถึง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิษา ศรีเทพ เลขที่ สามสิบหก ปวสหนึ่ง การตลาด วันนี้เราจะมาแนะนำแผนกการตลาดค่ะ แผนกการตลาดอยู่อาคารหกชั้นสามค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี อาจารย์ในแผนกมีทั้งหมดห้าท่านค่ะ หนึ่ง อาจารย์ฉวีวรรณ จันทรชิต หัวหน้าแผนกค่ะ สอง อาจารย์วัชรี บุญกล่ำ สาม อาจารย์ศรีแพร วิชัยดิษฐ สี่ อาจารย์เครือวรรณ วัฒนาทิพย์ธำรง ห้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงอนุธิดา พุทธคง บรรยากาศห้องเรียนแผนกการตลาดค่ะ กิจกรรมดีดีของแผนกการตลาดค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อพี่มาได้นะคะ หรือเพจวิทยาลัยค่ะ